สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เฝ้าอัดคลิปก่อนท่านผู้ชมหลอดบ่คลิปนี้ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะสวัสดีวันสงกรานต์คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฝ้าอัดก่อนท่านผู้ชม สิหลอดบ่คลิปนี้นักร้องหลายท่านผู้ชม นักร้องหลายแห้งท่านผู้ชมมื้อสงกรานต์เอาแต่เช้าๆคุณท่านผู้ชม คันค้างบ้านนี่ขึ้นตอนนี้เปิดคอยอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่รู้ว่าคลิปนี้สิรอดบ่ คันแม่นสายๆมาเขาเปิดเสียงดังแม่นอัดคลิปบ่ได้ท่านผู้ชม ตู้ใหญ่แห้งท่านผู้ชมหมู่บ้านนี้มีแต่นักร้องท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่เบาหลายยายไป มาเบิ่งแนวทางฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ปังเนาะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้สามตัวแตกท่านผู้ชม สามตัวแตกสองรอบ แปดหนึ่งสี่รอบกาชาดเด้อท่านผู้ชมได้บ่ พ่อแม่พี่น้องได้บ่แล้วก็เก้า สองสามสามสองเก้า สองเก้าสามเนาะค่ะเนาะตัวตัวท่านผู้ชม แปดหนึ่งสี่เข้าตัวตรง เมื่อวานนี้กาชาดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ตรงตรง สามตัวแตกแปดหนึ่งสี่นะคะกาชาด พิเศษท่านผู้ชมสามตัวแตกสองเก้าสาม สองเก้าสามเก้าสามตรงๆเจาะแตกดอกจันเด้อค่ะเด้อ พิเศษเด้งทั้งบนและล่างนะคะเมื่อวานนี้ เข่าตัวตรงทั้งหมดท่านผู้ชมเด่นแปด กับเก้าวิ่งฟันเจาะรูดเก้า มาตามนัดเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แห้งๆปังๆเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกสองรอบ เด้งบนล่าง รอบพิเศษ แอดมินหนูหน่อยขอแสดงความยินดีกับทุกทุกท่าน เมื่อวานนี้เนาะท่านผู้ชมของพ่อเสียงเงิดฮานอยมัดรวมหนูหน่อยลงคลิปบ่ทันดอกท่านผู้ชม เฮ็ดคลิปสาแห้ง เมื่อนี้ เดี๋ยวลงให้ไว้เด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่มีเล่าท่านผู้ชมหลังจากคลิปนี้เจอกันกับของพ่อเสียงเงิดเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เอาให้เบิ่งเป็นทางเลขก่อนเนาะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นทางเลขแล้วเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้เข้าคู่เดียว แหมท่านผู้ชม ตามปกติแล้วก็สิเข้าสองคู่สามคู่เนาะท่านผู้ชมสถิติย้อนหลัง สามงวด เมื่อวานนี้ขึ้นเวทีเข้าคู่เดียวห้างเดียวสิบคู่ท่านผู้ชม สิบคู่เข้าไปหนึ่งคู่ คลิปหน้าแอดมินหนูน้อยว่างให้เด้อค่ะเด้อมาแล้วท่านผู้ชม แนวทางฮานอยของพอเสียงเงิด เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิงของหนูน้อยก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ ไม่เสียตังค์นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะแอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วงระหว่างสงกรานต์นี่เนาะค่ะเนาะเทศกาลสงกรานต์ ถ้ามื้อใดแอดมินหนูน้อยบ่ได้มาลงคลิปให้ก็คือว่า หนูน้อยอัดคลิปบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่านักร้องหลายท่านผู้ชม เฮียนนั่นเปิดเพลงเฮียนนี่เปิดเพลงเขาเจ้าเปิดซื่อๆพากันร้องเพลงท่านผู้ชมมีแต่นักร้อง คันมื้อใด บ่เห็นลงภายในเทศกาลสงกรานต์สิบสอง สิบสาม สิบสี่เด้อท่านผู้ชม แสดงว่าอัดคลิปบ่ได้บ้านนอกนี่เล่นตั้งแต่เมื่อวานเด้อท่านผู้ชมสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกพุ่นเด้ท่านผู้ชมทางเทศกาลบ้านนอกบ่คืออยู่ในเมืองกรุงเทพ สะ ถ้าบ่เห็นแสดงว่าอัดคลิปบ่ได้เด้อท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะคะเนาะฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบสอง สิบสองทับสี่หกสิบแปดนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้หนูน้อยตายลาวพัฒนา ตายยังเครียดเลยท่านผู้ชมลาวพัฒนาจังได้จังไปออกจังสั่น มีท่านใดหมานบ่น้อท่านผู้ชมลาวพัฒนาเลขออก สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง แหมท่านผู้ชมสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เลขตำโพดตำโพ ตายท่านผู้ชมท่านใดถึกยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ตายท่านผู้ชมลาวพัฒนา ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่สิบสองนะคะเลขเด่นจับวิน เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะหนึ่ง สองสี่ ห้าแปดเก้า เด่น หนึ่งกับสองนะคะ วิ่งรูดฟันเจาะ หนึ่งนะคะ สิบห้าคู่วิน หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า สี่ห้า สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า และแปดเก้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบห้าคู่วิน เด่นหนึ่งกับสองวิ่งรูดฟันเจาะหนึ่งนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สองแปด สองเก้า สี่แปดและห้าเก้านะคะ หลอดบนนอท่านผู้ชมเสียงเพลง เด่นประจำวัน มื้อนี้เด่นประจำวันชนกับสูตรหนูหน่อยหนึ่งกับห้านะคะ หนึ่งกับห้ากับแปดนะคะ สองคู่วัดใจหนึ่งเก้า และสองแปดนะคะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นหนึ่งกับสองวิ่งรูดฟันเจาะหนึ่งนะคะหกคู่เด่นเน้นเจาะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปด สี่แปดห้าเก้าและสองเก้านะคะสองคู่วัดใจหนึ่งเก้า และสองแปดนะคะเมื่อวานเจาะแตกจุดวัดใจสามเก้าเก้าสามเด้อค่ะเด้อเก้าสามตรงๆนะคะ ต่อมาท่านผู้ชมจุดสามโต อ่ะท่านผู้ชมให้แห้งปังๆใส่สงกรานต์ท่านผู้ชมห้าน้อยสองตัวแตกสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดสามตัวพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อถ้าเลขในตารางมามื้อนี้มีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชมเน้นกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดนะคะ กาชาดยังเดินอยู่ท่านผู้ชมจวดเลยเด้อค่ะเด้อ เอาคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ